สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีกรกฎและลัคนากรกฎ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นให้นะครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเป็นเดือนที่เจ็ดของปีแล้วนะครับ เผลอแป๊บๆมีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมดสามดวงได้แก่ดาวศุกร์ดาวอังคารดาวอาทิตย์เรียงตามลำดับซึ่งคลิปนี้ไม่ได้มาพยากรณ์ดาวย้ายนะครับแต่จะมาพยากรณ์ห้าเรื่องสำคัญคือการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภนะครับใครยังไม่ฟัง อี พี แรกสามารถย้อนกลับไปฟังดาวย้ายได้นะครับ โอเคคลิปนี้เป็นคลิปที่สองนะครับเรามาติดตามรับฟังกันเลยครับผู้ที่เกิดราศีกรกฎดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนากรกฎทางซ้ายมือสุดตนุราศีกันเอ่อราศีกรกฎจะมีดาวชุมนุมกันสามดวงนะครับคืออาทิตย์พุธศุกร์ครับ โอเคเราไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อนนะครับดาวประจำตัวเนี่ยมีการอัปเดตน้อยมากเรามาอัปเดตเพิ่มเติมอีกเดือนหนึ่งกันนะครับความจริงเราพูดไปแล้วนะครับเคยพูดไปแล้วแต่ว่ารอบนี้น่าจะเป็นรอบที่สองหรือรอบที่สามนี่แหละนะครับเอาเป็นว่าดาวประจำตัวคือดาวจันทร์โคจรไวเกินไปไม่สามารถนำมาพยากรณ์รายเดือนได้ แต่ผมก็พยายามไปสรรหามาให้พวกคุณนะครับเป็น ศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่งที่เป็นกระโยกของพม่าไม่ใช่ของไทยถามว่าทำไมต้องใช้ของพม่าไม่ใช่ของไทยล่ะแล้วมันแม่นกว่าไหมมันอะไรยังไงคือศาสตร์นี้ศาสตร์นี้แม่นนะครับ เพราะว่าคุณเห็นเดี๋ยวเขาจะมาฟ้องเห็น คดีความเกี่ยวกับเด็กไหมครับอืมกำลังดังๆนี่แหละก็คือ ดาวอาทิตย์เนี่ยตำแหน่งอรินะครับแล้วก็ดาวเสาร์เป็นโลกาวินาศดาวเสาร์เป็นโลกาวินาศเนี่ยหมายถึงคนทุกข์ร้อนก็คือเพื่อว่ามีคนจะตกงานมากขึ้นในปีนี้แล้วก็จะเกิดแผ่นดินไหวอภัยอาเพศนะครับอันนี้หมายถึงภาพรวมแล้วก็จะหมายถึง คน ยากคนจนคนไม่ค่อยมีตังค์เนี่ยคนรากหญ้าพูดง่ายๆคนส่วนใหญ่ส่วนรวมเนี่ย จะมีปัญหาด้านของเศรษฐกิจหมายความว่าจะเดือดร้อนกันในปีนี้ทนครับเดี๋ยวปีหน้าจะดีขึ้นละนะครับเพราะว่าเดี๋ยวดาวเสาร์จะได้ตำแหน่งธงชัยแล้วหมายถึงคือดาวเสาร์มันมาจากราศีมกรที่ในดวงเมืองไทยเป็นภพกรรมะคือคนส่วนใหญ่คือการงานของคนทั้งประเทศไทยนี้ดังนั้นเนี่ยดาวเสาร์เป็นโลกาวินาศแปลว่าการงานเนี่ยมันตกต่ำนะครับก็ถือว่าหนึ่งปีมันตรงนะเพราะว่าเศรษฐกิจปีนี้ยังไม่ฟื้นเลยเห็นไหมครับก็วุ่นวายกันอยู่ค่าครองชีพสูงนะครับอะไรแบบเนี้ยก็เดี๋ยวปีหน้าน่าจะมีทิศทางที่ดีขึ้นแต่ค่อยๆดีขึ้นนะเพราะว่าไม่มีสิ่งใดที่มันดีขึ้นแบบ พรึบพรับหรอกเนาะแต่เอาเป็นว่าดีขึ้นก็ดีละมันเป็นนิมิตใหม่ที่ค่อนข้างจะดีขึ้นละนะครับแต่จริงบางคนอาจจะบอกว่าปีนี้เริ่มดีแต่ตามจริงไม่ใช่ครับปีหน้าเริ่มดีเพราะว่าถ้าดูศาสตร์เนี่ยเพราะศาสตร์นี้มันแม่นไงก็อย่างที่บอกไปว่ามีเด็กน้อยเนี่ยนะครับปัญหามันจะเกิดขึ้นแต่มักจะเกิดที่ภพอริไม่ได้เกิดที่โลกาวินาศนะครับเออแปลกเหมือนกัน เอ่อเกณฑ์สถิติมันมาหลายปีนะครับก็เลยรู้ว่ามันมันมีปัญหาตอนที่พบอริก่อนแล้วถึงมาเป็นโลกาวินาศปีที่สองมันจะหลายสองปีติดซึ่งคนที่ปีที่แล้วเป็นดาวศุกร์โลกาวินาศคนที่รวยอะครับหรือเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยปัญหาเขาเยอะเขามีปัญหากันปีนี้กลายเป็นคนจนบ้างนะครับต่อไปก็เดี๋ยวก็ดีขึ้นละนะครับอาทิตย์จะเป็นโลกาวินาศแทนก็ถือว่าโอเค ก็เป็นคนระดับแบบบิ๊กบิ๊กใหญ่ๆจริงๆถึงจะเดือดร้อนพวกคนมีสีพวกราชการนะครับก็จะมีปัญหาแทนในปีหน้านะครับแต่ปีนี้เป็นคนส่วนใหญ่ส่วนรวมนะครับโอเคจบอ่ะก็ถือว่าดาวประจำตัวได้ตำแหน่งที่เป็นขุมทรัพย์เนี่ยดีขึ้นนะครับก็คือหมายถึงตัวเราเนี่ยจำไว้นะครับขุมทรัพย์ตัวนี้ผมแปลว่าปัญญานะครับผมแปลเองนะเพราะว่า คนเราจะมีทรัพย์มีสินเนี่ยมันไม่ได้ได้จากความที่ต้องแค่เหนื่อยในการลงแรงทำนะครับเพราะว่าการทำผิดทิศผิดทางก็ทำให้ เหนื่อยเปล่าเหนื่อยฟรีได้จริงไหมเคยได้ยินคำว่าผิดทิศทำผิดทิศผิดทางผิดจังหวะผิดเวลาไหมครับพวกนี้ไม่มีทางรวยคนที่จะรวยมีทรัพย์สินสมบัติหรือเรียกว่าขุมทรัพย์ในตามตามที่คุณจะได้ในปีนี้ก็คือสงกรานต์ปีนี้ถึงสงกรานต์ปีหน้านะครับก็หมายถึงการมีปัญญานั่นเองปัญญาจะพาเราไปหา อะไรที่ทวีคูณ การที่เราทำต้องทำทีละขั้นตอนเหนื่อยทีละขั้นตอน แต่ถ้าเราใช้ปัญญามันมีทางลัดครับอืม คือมันแบ่งเช่นทำน้อยได้มากเอาเงินต่อเงินอ่ะมันก็รวยไวเห็นไหมครับคุณรู้ไหมหลายคนไม่ทราบว่าวิธีการรวยอ่ะ คนรวยคิดไม่เหมือนชาวบ้านดังนั้นเนี่ยก็ไม่แปลกอะไรที่คนรวยจะมี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บนโลกใบนี้ดังนั้นเนี่ยถ้าอยากรวยต้องคิดแบบ พิสดารต้องคิดแบบไม่เหมือนชาวบ้านนะครับและต้องกล้าลงทุนแต่คำว่ากล้าลงทุนต้องมีความรู้ก่อนเพราะถ้าคุณลงทุนมากแบบใจใหญ่จริงแต่คุณสเปะสปะมันก็ผิดพลาดได้มันก็ล้มเหลวได้ดังนั้นเนี่ย ตามจริงมันก็อยู่ในดวงนั่นแหละทุกอย่างก็อยู่ในดวงปรากฏในดวงมันดูได้นะครับดังนั้นเนี่ยก็ค่อยว่ากันเนาะประมาณนี้อันนี้ขอเกริ่นแค่นี้ก่อนนะครับขอขออนุญาตตัดบทแค่นี้ก่อนเพราะเดี๋ยวจะเวลาเกินนะครับ เดี๋ยวมันจะทำให้ยาวเกินไปการงานนะครับมาดูกันในคลิปแรกกรกฎาคมการงานเนาะเดี๋ยวเล่าเสริมคราวหน้าครับมีให้พูดอีกเยอะ การงานของเราก็คือดาวอังคารโคจรในเรือนลาภะตอนแรกไปเกษตรดีเวลาภะก็ดีสิบสามกรกฎาคมไปแล้วกัมมลาภะหมายถึงช่วงขาขึ้นนะครับ ก็ทำอะไรก็งอกนะครับเจริญงอกงามดีนะครับก็ถือว่ารีบตักรีบตวงเอาไว้นะครับได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับก็คือสิบสามกรกฎาคมถึงประมาณสิบ สี่สิงหานะครับ ถามว่าทำไมแค่หนึ่งเดือนเอ้าก็เดี๋ยวมันก็ตกวินาศไงอืมเดี๋ยวมันเข้าเรือนตนุมันก็จะดีไปห้า เดือนนะครับหรือคือดาวอังคารใช้เวลาเดือนครึ่งแต่เดินไว เสิร์ชนะครับก็เลยทำให้อยู่แค่เดือนเดียวดังนั้นเนี่ยก็เลยอาจจะประมาณห้าเดือนไม่เกินนี้ประมาณหกเดือนแล้วกันอะ ครึ่งปีอะนะครับเดี๋ยวก็ดีหลังจากทับตนุก่อนนะแล้วจะดีไปอีกครึ่งปีค่อยว่ากันนะครับอันนี้ดีหนึ่งเดือนเท่านั้นนะครับก่อน โอเคเป็นเก็บตกครั้งสุดท้ายไง ทีนี้ดาวอังคาร เกาะกลุ่มกับดาวพฤหัสกับมฤตยูก็คืออย่าใช้อารมณ์นะครับงานใช้ใช้อารมณ์อาจจะเกิดปัญหาได้นะครับเกิดการพลิกผันพลิกผันในที่นี้หมายถึงตกงานไงเพราะว่าไม่มีใครชอบการใช้กำลัง อย่ามาใช้กำลังกับในการงานเพราะอะไรครับคุณไม่ได้ใช้แรงงานในการทำ คุณใช้สมอง บางคนเนี่ยทำงานออฟฟิศแต่ไปหาเรื่องไปตีกันอยู่ในออฟฟิศอย่างเงี้ยครับถามว่าผู้ใหญ่ปลื้มเหรอครับอืมไปทำข้าวของเขาเสียหายไปทำให้คนเขาแตกแยกกัน จะตีกันไปตีข้างนอก ถ้าตีข้างในเตรียมตัวเลยครับเหตุการณ์พลิกผัน อังคารเพราะอารมณ์เป็นเหตุนะครับควบคุมอารมณ์ไม่เป็นแยกเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานไม่ออกหรือบางคนก็ตะลุมบอลเรื่องงานนี่แหละครับไปกัน ไปอ่าเขาเรียกไปกันเนาะไปกันเสร็จมันก็อาจจะเกิดเรื่องได้แต่คนกรกฎไม่ค่อยมีหรอกเพราะว่าเป็นคนที่เป็นดาวจันทร์อ่อนแม้กระทั่งผู้ชายก็อ่อนหมายความว่า เป็นคนที่สันติมากกว่าใช้สมองมากกว่าที่จะใช้กำลังนะครับเพราะว่าดาวจันทร์เนี่ยมันอยู่ตรงข้ามกับดาวอังคารอังคารคือใช้กำลังแต่ดาวจันทร์คือสมองแต่มันก็ไม่เข้าใครออกใครหรอกเรื่องอารมณ์เนี่ยเพราะว่าไม่ใช่ว่าคนกรกฎจะสวนจะสวนคนอื่นไม่เป็นหรือจะ แข็งกร้าวขึ้นมาไม่เป็นเพราะว่าคนกรกฎเนี่ยอ่อนนอกแข็งในนะครับคือเป็นคนใจแข็งแต่ ข้างนอกเนี่ยอ่อนอ่อนโยนอ่อนหวานดูไม่มีพิษไม่มีภัยแต่ตามจริงใจแข็งมากนะครับอ่อนนอกแข็งใน ก็คือพูดง่ายๆว่าบางทีโกรธก็ก็เป็นอีกคนหนึ่งได้อะไรประมาณนี้นะครับผมก็เป็นคนแบบนี้เหมือนกันเพราะว่าตัวผมเองก็เกิดในราศีอ่อนดังนั้นเนี่ยภาพลักษณ์จะดูอ่อน แต่ว่าถ้าโกรธขึ้นมาคนละเรื่องแข็งมากเป็นคนที่เห็นช้างตัวทั้งหมดเวลาโกรธนะครับดังนั้นเนี่ยก็ ไม่ไว้หน้าใครนะครับ โอเคประมาณนี้การงานต่อไปเรื่องของการเงินครับการเงินคือดาวอาทิตย์อาทิตย์กุมลักษ์เป็นมหาจักรแต่หนึ่งถึงสิบห้าจะตกวินาศแปลว่ามีเงิน เท่าไหร่ก็ต้องเสียนะครับดังนั้นหมายความว่า ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายจะเกิดขึ้นโดย ไม่คาดฝันคำว่าไม่คาดฝันเพราะวินาศมันแปลว่าความลับหมายความว่าอยู่ๆก็จ่ายอยู่ๆก็มีเรื่องให้จ่ายนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าความลับไม่ได้หมายถึงความลับที่อะไรที่คุณคิดหรอกนะครับความลับหมายความว่า หรือได้เงินแบบลับๆก็ได้คำว่าได้เงินแบบลับๆหมายถึงเงินใต้โต๊ะเงิน ว่าจ้างเงินแบบบอกใครไม่ได้อะไรประมาณนี้มีหรือบางคนก็ไปมีมีมีแฟนเปย์มีเสี่ยเลี้ยงอย่างเงี้ยครับว่าไปที่บอกคนอื่นเขาไม่ได้ก็สามารถเป็นลักษณะนี้ได้เหมือนกันนะครับ การเงินก็ถือว่าเป็นมหาจักรทีหลังก็ทำว่าเหนื่อยเหนื่อยขึ้นเป็นมหาจักรนะครับก็เอาเป็นว่าเหนื่อยในการหาแต่สุดท้ายก็ได้มาก็ถือว่าต้นไหนไปดี คือมันไม่ได้หลายหรอกมันเหนื่อยเฉยเออเหนื่อยแต่ก็ได้มาก็ไม่เป็นไรเนาะ คือพูดคิดง่ายๆนะมนุษย์เราอะถ้าไม่เหงื่อไม่ออกตามรูขุมขนมันจะได้ตังค์เหรอมันมีน้อยคนครับที่จะหมายถึงคนเปย์คนอุปถัมภ์เนี่ยน้อย คุณดูสิคน คือเราก็ไม่ได้เป็นหนึ่งในนั้น แต่อาจจะมีเพื่อนเราได้ในสิ่งนั้นก็ได้ก็ก็ก็ถือว่าโชคดีไปแต่คนแต่หลายคนเขาไม่ได้กันไงอืม ต่อไปเรื่องของความรักครับ ความรักคือดาวเสาร์ดาวเสาร์ตกมรณะพลัดพรากห่างไกล ยาวนานหน่อยสองปีครึ่งนะครับอาจจะมีโปรเจกต์บางอย่างที่ต้องไปต่างถิ่นแดนไกลทำให้ต้องมีการพลัดพรากในเรื่องการงานหมายถึงคู่ครองไปเรื่องการงานนะครับก็พลัดพรากห่างไกลหรือจะหมายถึงการงอนง้อกันก็ได้ที่ไปแบบ งอนน่ะไม่อยู่ด้วยกัน แยกกันอยู่ห่างกันสักพักตามชื่อเพลงเออไม่ใช่ตามเนื้อเพลงนะครับก็คือพูดง่ายๆว่าห่างกันสักพักห่างกันสักพักเนี่ยนั่นแหละครับก็คือพูดง่ายๆว่า เอ่อ ไม่เป็นไร มันไม่ได้หมายถึงเลิกแต่มันหมายถึงแค่ห่างกันสักพักเพราะ มันอาจจะทำให้เราอ่ะรู้จิตรู้ใจมากขึ้นทำให้เราอ่ะเข้าใจตัวเองและเข้าใจคู่ครองมากขึ้นการห่างไกลอาจจะทำให้เกิดความคิดถึงห่วงหาอาทรทำให้บางทีมันอาจจะมี คือรู้ใจตัวเองมากขึ้นก็เป็นไปได้แต่มันก็อาจทำให้ห่างแล้วห่างเลยก็ได้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นน่ะพูดง่ายๆเนาะมันมีทั้งข้อดีข้อเสีย การห่างกันไม่ได้แปลว่าเป็นเรื่องที่เสียอย่างเดียวแต่มันเป็นเรื่องดีได้ด้วยเช่น เอ่อบางอย่างมันมันเร็วเกินไปจนบางทีตั้งตัวไม่ทันก็ต้องให้เวลากันอะไรเงี้ยครับก็เป็นไปได้ก็ถือการห่างกันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีได้เหมือนกันเอาเป็นว่าอยู่ที่บริบทว่าถ้าคุณคบกันดีอยู่แล้วต้องห่างไกลกันเนี่ยอันเนี้ยมันจะเป็นเรื่องที่ ก็ก็ไม่ได้ร้ายมากแต่คนที่มีปัญหากันแล้วต้องห่างกันอันเนี้ยบางทีมันมันอาจจะแบบ ความห่างไกลอาจจะทำให้สร้างปัญหามากขึ้นก็คือทำให้ห่างกันเฟดกันออกไปเลยอย่างเงี้ยครับ อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้อันเนี้ยก็ก็ไปดูพิจารณาเป็นเหตุเหตุไปเป็นเคสเคสไปนะครับพูดง่ายๆว่ามันต่างคนต่างวาระกรรมเราเราไม่สามารถไปทายได้ทุกรูปแบบนะครับเอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันเนาะมีทั้งคนดีได้ได้ข้อดีแต่บางคนก็ได้ข้อเสียนะครับอยู่ที่บริบทนะต่อไปเรื่องของสุขภาพนะครับสุขภาพก็คือดาวราหูไปตกในสุภาโอเคไม่มีปัญหาอะไร สุขภาพปกติใช้ชีวิตปกติได้แต่อย่าลุ่มหลงมัวเมาจนเกินไปนะครับต่อไปเรื่องของโชคลาภโชคลาภเราเป็นดาวศุกร์ดาวศุกร์ตกตานุก็ถือว่าโชคลาภอยู่กับตัวนะครับแต่เริ่มวันที่เก้าเป็นต้นไปนะวันที่หนึ่งถึงแปดตกวินาศคือไม่มีโชคลาภแต่โชคลาภจะมาตั้งแต่วันที่เก้าเป็นต้นไปแปลว่า อยากทำอะไรก็ทำเสน่ห์ล้นเหลือนะครับก็ถือว่าเป็นจุดดีอีกจุดหนึ่งเหมือนกันที่ปิดท้ายนะครับว่าโชคลาภอยู่กับตัวก็คือหยิบจับอะไรมันก็ดีไปหมดเนาะก็ถือว่า ปิดท้ายที่ดีนั่นเองกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ